สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ครับ วันนี้เรามาพรีวิวจะกึ่งกึ่งรีวิวตัวนี้นะครับ จอที่เรียกได้ว่าพกพาสะดวก ออปชั่นครบต่อ ยู เอส บี ซี เส้นเดียวจบนะครับ และยังมาพร้อมปากการองรับการทัชสกรีนด้วย ออปชั่นแน่นมากๆเลยกับตัวนี้นะครับ ThinkVision M สิบสี่ ที ตัวนี้พัฒนามาจาก M สิบสี่ เดิม ตัวนี้จะอัปเกรดขึ้นมาก็คือเรื่องของการสัมผัสหน้าจอได้ถึง สิบ จุด และก็เรื่องของปากกาที่แถมมาให้เลยในเซตนะครับผม กล่องจะต่างจาก M สิบสี่ ตัวเดิมก็คือมีเรื่องของการโชว์ปากกานะครับ แล้วก็เรื่องของการทัชสกรีน ออปชันอื่นๆ เช่นเรื่องของความบางเบา เรื่องของการใช้งานต่างๆ ยังคงเหมือนเดิมนะครับผม นี่ตัวนี้นะครับ นี่คือซองกำมะหยี่ของมัน ผมเอากล่องออกก่อน อันนี้คือซองกำมะหยี่ของมันนะครับ ที่แถมมาให้ในเซ็ต ตัวนี้จะอัปเกรดขึ้นมาก็คือเรื่องของการใช้งานที่สะดวกขึ้นก็คือสอดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับใส่ปากกาด้านข้างด้วย ปากกาก็จะเป็น Lenovo Active Pen นะครับ มีปุ่มกดคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ หัวปากกา ตัวนี้จะใช้ถ่านแบบ สี่ เอ นะครับ จะไม่ได้แบบเป็นแบบชาร์จแบตเตอรี่นะ นี่ด้านข้าง แล้วก็ตัวหน้าจอ M สิบสี่ ที ชวบ อืม นี่คือหน้าจอของ M สิบสี่ ที นะครับ ย้ำมาอีกทีว่า M สิบสี่ ที เพราะว่า M สิบสี่ ที เนี่ย จอจะเป็นจอกระจก จะค่อนข้างสะท้อนแสงพอสมควร ซึ่งถือว่าเป็นข้อจำกัดของตัวจอ M สิบสี่ ที แต่ว่าเรื่องของออปชันอื่นๆ ก็คือเป็น สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส เหมือนเดิม ขนาดเท่าเดิมนะครับ จริงๆ หนักกว่าประมาณ ร้อย กรัมนะครับ แล้วก็หนากว่าเพียงนิดเดียวนะครับ ความบางจะเห็นว่าบางมากๆนะครับ เทียบกับสาย ยู เอส บี แล้วกัน อันนี้คือสาย ยู เอส บี ซี ที่แถมมานะครับ จะเห็นว่าบางมากๆอ่า ด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นขาตั้งมันนะครับ ผมลองกางให้ดูก็ได้ นี่นะครับ อันนี้ก็คือขาตั้งมันนะ ขาตั้งมันก็จะมียางรอง สี่ จุด นอกจากขาตั้งใหญ่แล้วก็จะมีขาตั้งเล็กอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เอาง่ายว่ามีขาตั้งสองชั้นสำหรับการใช้งานที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะต้องการพื้นที่ใช้งานที่มากหน่อยอาจจะตั้งขาตั้งใหญ่ บางพื้นอาจจะมีพื้นที่การใช้งานที่เล็ก ก็จะขาตั้งเล็กหรือว่าเสริมมุมมองได้ เดี๋ยวผมลองตั้งให้ดูนะครับ ก็อันนี้เป็นด้านฐาน ขอบด้านบน ไม่มีอะไรนะครับ อืม ด้านหลังนะครับจะเป็น soft touch นะครับ ข้อดีของมันก็คือจับได้กระชับมือเนี่ย จับได้กระชับมือ แต่ก็มีรอยนิ้วมือพอสมควรนะครับ สามารถทำความสะอาดได้ไหมก็ก็เช็ดได้อะลองเช็ดดูนะครับ เช็ดได้ ใช้ผ้าเช็ดได้ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่องระบายความร้อน ไม่ไม่ใช่ลำโพงนะ เป็นช่องระบายความร้อนครับ ในส่วนของพอร์ตนะครับ พอร์ตด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นพอร์ตแบบพอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับการต่อ output การชาร์จไฟนะครับ สามารถ input ฝั่งหนึ่งและ output อีกฝั่งหนึ่งได้ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดแสงสว่าง อันนี้จะปรับเรื่องของแสงสีฟ้านะครับ ลดแสงสีฟ้าก็คือมีปุ่มแยกต่างหากเลยตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นปุ่มเปิดปิดจอนะครับ ปุ่มสำหรับใส่ตัวล็อกสายหรือ Kensington Lock นะครับ เหมือนของ notebook เลย แล้วก็ ยู เอส บี ซี อีกหนึ่งพอร์ต สามารถ Input Output สลับกันได้นะครับ หรือจะต่อแค่ฝั่งเดียวเพื่อให้ notebook จ่ายไฟจอที่สองเส้นเดียวก็ได้ครับ อ่ะผมลองตั้งฐานดูนะครับ จอภาพนะครับ ตัว M สิบสี่ ที เนี่ย สามารถปรับนอนได้นะครับ หรือว่าจะตั้งหมุนลักษณะนี้ก็ได้ แต่ข้อจำกัดของ M สิบสี่ ที ก็คือถ้าเราปรับสุดจอมันจะถ่วงมาข้างหน้าเยอะเกินไป ขณะที่ M สิบสี่ เดิมนะครับ มันจะพอดีเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นเราก็มุมตรงนี้ แต่ถ้าเราต้องการมุมที่มากเป็นพิเศษเราก็สามารถตั้งขาตั้งเล็กขึ้นมานะครับ นี่ขาตั้งเล็กตรงนี้ นี่เราก็สามารถปรับเพิ่มได้มากขึ้นแล้วนะครับ อันนี้คือเขาออกแบบมาไว้แล้ว เผื่อไว้แล้ว ถ้าเราประยุกต์มันนะครับ ตัวนี้เนื่องจากเป็นจอทัชสกรีน เราสามารถประยุกต์มันเป็นลักษณะนี้ได้ ก็คือเราสามารถใช้ตัวนี้เซ็นเอกสาร remark ต่างๆ ก็สามารถทำได้ที่ตัวนี้นะครับ หรือว่าเราจะใช้งานแนวตั้ง ก็ใช้งานวาดเขียนใช้งานทัชสกรีนได้ เช่นเดียวกัน ทดสอบการใช้งานนะครับ พอร์ต ยู เอส บี ซี สามารถเชื่อมต่อกับ notebook ได้เลยนะครับ ไม่ต้องตั้งค่า ไม่ต้องลง driver ใดๆ รองรับการทัชสกรีนนะครับ รองรับทั้งปากกา รองรับการทัชนะครับ สิบ จุดนะครับ ตัวนี้ก็คือเสียบปุ๊บติดปั๊บเลย สามารถใช้งานได้ เราสามารถจิ้มได้ตรงนี้นะครับ หรือใช้ปากกาก็ได้ การใช้งานในส่วนของทัชสกรีนร่วมกับปากกา Active Pen ของ Lenovo นะครับ สามารถใช้งานร่วมกับโปรแกรม Paint โปรแกรมวาดรูปต่างๆ OneNote Stick Note นะครับ สามารถเขียนได้อย่างลื่นไหลนะครับ ลองดูอ่านะครับ เราสามารถเขียน Remark เอกสารต่างๆ แก้ไขรวมถึงเซฟและส่งไฟล์ให้เพื่อนๆได้เลยนะครับ ไม่เหมือนการเขียนลงกระดาษที่ต้องมานั่งถ่ายรูปถ่ายอะไร ตัวนี้เราสามารถเขียนและก็ส่งไฟล์ให้เพื่อนได้เลยครับสรุปส่งท้ายกับ Lenovo ThinkVision M สิบสี่ ที ตัวนี้นะครับ เหมาะกับหลายๆท่านซึ่งต้องการจอพกพาขนาดบางเบากระทัดรัดนะครับ ตัวนี้จอภาพ สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส คมชัด และยังใช้งานง่าย ต่อพอร์ตเดียวจบ สามารถใช้งานได้ที่ร้านกาแฟ พรีเซนต์งานลูกค้า หรือใช้เป็นจอเสริมเพื่องานเอกสารอื่นๆ ก็สามารถทำได้นะครับ สะดวกมากๆ อีกทั้งตัวนี้ยังรองรับการทัชสกรีนทั้งปากกา ทั้งนิ้ว รองรับมากถึง สิบ จุดสำหรับการ short note การวาดรูปหรืองานเขียนต่างๆ ก็สามารถทำงานได้ไม่แพ้พวกปากกา Wacom เลยนะครับผม นอกจากใช้งานกับ notebook พี ซี แล้วนะครับ ยังสามารถใช้งานกับแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนได้ด้วย ชาร์จพร้อมต่อจอภาพได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าออปชั่นจัดจ้านใช้งานคุ้มจริงๆครับ และอยากรู้ใช่ไหมว่าราคาเท่าไหร่ ราคาตัวนี้ M สิบสี่ ที อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ซึ่งผมมองว่าไม่ได้แพงเกินไปเลยนะครับ ถ้าเทียบกับออปชันในส่วนของมีปากกามาด้วย ทัชสกรีนได้ พกพาสะดวกใช้งานง่ายแบบนี้ ใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Lenovo ทั่วประเทศเลยครับ สุดท้ายนี้ทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ